เฮ้ย นั่นไง หินที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมเขมรโบราณแน่ๆไปดูกัน เดี๋ยวตอนนี้มีคนเอาควายมาปล่อยในน้ำนะคอยดูสิ นั่นไงเจ้าของควาย พาควายมาอาบน้ำเฮ้ยมีลูกด้วย หลักหินโบราณที่ค้นพบในวันนี้นะครับ เนี่ยไม้บรรทัดที่ผมวางไว้นี่คือยาว50เซนติเมตรนะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีลักษณะที่พิเศษนะครับ คือจุดที่พบเนี่ยครับ คืออยู่ในแม่น้ำเลยนะเนี่ยอยู่ใต้กอไผ่นะครับ จุดเดิมนะ แม่น้ำไม่ถูกขุดลอกเลยนะแต่ว่าเว้นไว้เฉพาะช่วงนี้ ไม่ได้ถูกขุดลอกเพราะว่า น่าจะเป็นด้วยเหตุผลที่เจอหินอันนี้แหละเห็นไหม ขุดลอกมาตลอดเลยนะ แต่ว่าตรงนี้ไม่ถูกขุดลอกเป็นพื้นที่เดิม แล้วก็อันนี้แปลกพิเศษอีกอันหนึ่งนะก็คือมีรหัสนะครับ เนี่ย ถูกสร้างรหัสด้วยเครื่องมือที่คมมากเลยนะ แล้วก็ ตรง อันนี้ก็มีลักษณะของสี่เหลี่ยมนะ สองช่องนี่ไง ส่วนด้านข้างก็จะเป็นรอยของเครื่องมือนะครับพวกสิ่ว อันนี้มีลักษณะเหมือนหักนะไม่ทราบว่าตออยู่ตรงไหน ด้านข้างนี้ก็มีลักษณะว่ามีการใช้เครื่องมือสกัดเหมือนกัน อันนั้นน่าจะเป็นชิ้นส่วนเดียวกันครับหินทราย ของหินอันนี้หรือว่าจะเป็นตอตรงนี้ ย้ายอุปกรณ์ไปที่ร่มก่อน แดดร้อนอีกแล้ว แดดร้อนมากวันนี้ ใต้ต้นไผ่นี้จะมีแต่พวกกิ่งพวกนี้พวกหนามครับหนามไผ่นะ การจะใช้มือโกยไปโกยมานี่ต้องระมัดระวังนะ เพราะว่ามันจะทิ่มมือเราได้ เอ๊ะไอ้นี่มันแตกแล้วนี่หว่า หินหมดอายุแล้วนะเนี่ยหมดความเป็นไลฟ์นะครับกำลังจะกลายเป็นทรายเหมือนเดิมอ่ะจากหินทรายกลายเป็นทรายนะ แต่ก็เป็นชิ้นเดียวกับก้อนนั้นนะ ก้อนหลักครับ อ้าวมีแต่มด เอาไว้คืนดีกว่า ไม่ยุ่งกับมดแล้วครับแสดงว่าตรงนี้อาจจะไม่ใช่ตอก็ได้นะ อาจจะเป็นแค่ชิ้นส่วน ของหลักหินโบราณเฉยๆ อันนี้มันเป็นอุปกรณ์การตัดที่ เที่ยงตรงมากนะแล้วก็คมมากด้วย แปลกดีนะมันไม่ใช่อุบัติเหตุนะเนี่ย ลวดลายบนหินก้อนนี้นะครับไม่ทราบว่าเป็น สัญลักษณ์ของการสื่อความหมายถึงอะไรนะครับหลังจากผมลองใช้ดินสอลากตามแนวแล้วนะ ก็จะพบว่าแหล่งกำเนิดของเส้นมาจากตรงนี้นะครับพุ่งขึ้นไป แล้วก็มีเส้นมาจากทางนี้อีก ข้างบนก็มีขีดรหัสใช่ไหมครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม ที่สกัดลงไป2อันเป็นคู่ อันนี้น่าจะแตกทีหลังครับข้างนอก ในสมัยนั้นนะหน้าตอนสมบูรณ์อยู่น่าจะลึกครับเป็นรูสี่เหลี่ยมลึก2อันนะ อันนี้ ส่วนตรงนี้ถูกขัดผิวจนเรียบ อันนี้ไม่ใช่ชิ้นส่วนของสถาปัตยกรรมแน่นอนครับเป็นหลักหินโบราณ ทางนี้ก็มีอีกเส้นนะนี่ไง แต่ว่าทุกอย่างจะเป็นเส้นตรงมากเลยนะ เห็นไหม อันนี้ ถูกลากด้วยเส้นตรงที่ผมลากดินสอไว้ให้ดูครับ ไม่เบี้ยวเลยนะ แล้วก็ความลึก มีความลึก เห็นไหม อันนี้ก็ตรง ตรง ส่วนสีเหลืองนี่เป็นจัตุรัสเลย เนี่ย ดูที่มุมนะครับ ของนี้ของไม้บรรทัด อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ไง 1 2 3 4 5อันนี้มี5ขีดนะ แล้วเส้นมาทางนี้มารวมอยู่ตรงนี้ก็ไม่ทราบว่าอะไร แตกหายไป อันนี้เส้นตรง จริงๆด้านล่างตรงนี้อาจจะมีสัญลักษณ์ของอะไรก็ได้นะแต่ คงเกินแรงผมที่จะพลิกดูครับ ตลอดแนวแม่น้ำสายนี้นะครับทั้งด้านซ้ายมือขวามือนะจะถูก ราษฎรนะครับปลูกยูคาลิปตัสทั้งแนวเลยนะ ยกเว้นเฉพาะช่วงที่ไม่ได้ถูกขุดลอกนี่แหละเนี่ยช่วงโบราณนี่แหละที่มีหิน อันนั้นนะหินหลักกัลปนานะครับ แล้วก็มีต้นไผ่นี้ซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็นลูกหลานของไผ่ดั้งเดิมแหละที่เกิดริมน้ำนะ วันนี้จะพูดเร็วๆนะเพราะว่าแดดร้อนมากแล้วก็เคืองตามากแสงสว่างจ้ามากเลย ถ้าเป็นแสงเป็นเคลวินนะอันนี้น่าจะเป็น 6,000 เคลวินได้นะ ร้อนมากแล้วก็วันนี้นะ ก่อนจะจบทริปวันนี้นะครับจะพาไปชมหลักหินกลุ่มของหลักหินนะครับบ้านโคกใหญ่จริงๆผมเคยมาทำคลิปที่1แล้วตั้งนานแล้ว แต่ว่าที่มาวันนี้ก็เพราะหินก้อนนี่แหละเพราะว่าผมเพิ่งเจอครับอยู่ในแม่น้ำ อยากจะพาไปดูนะครับว่า แตกต่างกันยังไงกับหินก้อนนี่นะอันนี้พิเศษเลยแล้วก็อายุหินเนี่ย จะเก่ากว่าหินกลุ่มนั้นอีกเก่าจนกระทั่งว่าเนี่ยอันที่ผม ไปจับดูเนี่ยครับแตกเลยเนี่ยก้อนนี้ อันนี้ก็เก่ามากเลยเปราะหมดแล้วครับแต่ว่ากลุ่มนั้นน่ะกลุ่มหินนั้นน่ะจะใหม่กว่านี้อันนี้น่าจะพันปีขึ้นแน่นอน แล้วก็มีสัญลักษณ์ที่อยู่ข้างบนนี้นะครับซึ่งก็ไม่ทราบความหมายเหมือนกันนะ น่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่ เป็นปริศนาอย่างมากนะอันนี้นะแต่ก็ไม่ทราบว่า เกี่ยวข้องกับ ระบบสุริยะจักรวาลหรือเปล่านะอาจจะเป็นกลุ่มดาวครับเป็นสัญลักษณ์ ของดาวของ คนที่สั่งให้ทำอ่ะ อันเนี้ย เนี่ยอย่างนี้ ตรงแล้วก็คมมากเลยเห็นไหมเนี่ยไม่ธรรมดานะ ตรงมาเลยนะ แล้วก็ ความคมของอุปกรณ์เลื่อยครับไม่ทำให้หินแตกเลยนะเห็นไหมเหมือนผ่าแตงโมเลย แปลกมากนะ ในสมัยนั้นจะต้องมีอุปกรณ์ที่ Advanced Technology นะครับคืออุปกรณ์ที่ทันสมัยมากๆอ่ะถึงจะทำรหัสแบบนี้ได้อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ ผมมีข้อสังเกตอันหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูใกล้ๆสำหรับ รอยของหินก้อนนี่นะมันแปลกตรงที่ว่า สมมุติว่าอันนี้เป็นอุปกรณ์ตัดนะ เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าท้องอะครับ ท้องของรอยคมนะเท่ากันก็แสดงว่า เป็นอุปกรณ์ตัดคล้ายๆใบเลื่อยครับซึ่งมีความคมอะตลอดแนวนี้ใช่ไหมตัดเป็นอย่างนี้ เนี่ยแต่ว่า อันนี้ก็ใช้ลักษณะใบเลื่อยเหมือนกันครับเนี่ยตัดเพราะว่ามันตรงเลย แต่ว่าอันนี้ ต้องใบตัดจะต้องเป็นวงกลมอะคล้ายๆกับเลื่อยสมัยนี้ครับพวกเลื่อยวงเดือนเลื่อยอะไรนะที่มีใบเป็นวงกลมอะอุปกรณ์แบบ คล้ายๆอุปกรณ์ไฟฟ้าเห็นไหมเพราะว่ามันมีร่องไง เนี่ยร่อง เห็นไหมมันไม่เสมอกันนะครับเนี่ยตรงนี้ ตัวนี้เป็นร่องลึกกว่าตรงนี้ก็แสดงว่าถูกตัดด้วยอุปกรณ์ที่เป็นใบกลมๆหมุนด้วยความเร็วสูงครับ การตัดมีหลายเทคนิค แล้วการเจาะของอันนี้นะ ไม่ใช่สิวอันเล็กๆนะก็คือเจาะด้วยความ แม่นยำครับ ถ้าตอกด้วยมือก็ตอก4ทีอ่ะ1 2 3 4ใช่ไหมแล้วก็ออกมาเลย1 2 3 4ไม่ใช่ทีละทีละจึ๊กทีละจึ๊กนะเนี่ย เอ้ย ตอนนี้ร้อนมากแล้วจะจบทริปจบ คลิปนี้เราเร็วอะ เพื่อนๆนี่ผมกำลังเดินไปดูโคก ที่มีการขุดสมบัตินะ ที่คุณลุงเล่าให้ฟัง เนี่ยเดินจากตรงนี้แหละ ที่ที่ผมจอดรถไปนู่น ต้องเรียกคุณลุงไม่ได้ต้องเรียกคุณตาเพราะ <laughs> อายุมากกว่าผมมาก <laughs> อันนี้ไม่ใช่ขุดสมบัตินะอันนี้ขุดปู นี่ที่เก็บสมบัติคนโบราณ เฮ้ย นี่ไงเสร็จ เฮ้ยไอ้นี่มันหลังคานี่หว่ารอกับกล้วย นี่เศษหลังคานะเศษกระเบื้องรองกับกล้วยนะครับ นี่ ตาเจอเศษกระเบื้องแล้วนี่ไง เนี่ย
มาเอาไปเกือบหมดแล้ว
เฮ้ยเนื้ออย่างสวยเลยนะอย่างละเอียดเลยเอาโอเคไปดูอันอื่นต่อดีกว่า
มาจากบุรีรัมย์ จากเขาก็โดงแหละมาเก็บเอาไปหมดทำอะไรไม่รู้ วัตถุมงคล
อ้าวแล้วทำไมเขารู้ได้ไงเนาะว่าตรงนี้เป็นหมู่บ้านโบราณ
เขาเคยมาเห็น พระมาเอาไปหลายที่ เอาเศษกระเบื้องอ่ะ
ครับ
เก็บเอาเศษอิฐก้อนเยอะ
เนี่ยนะตรงเนี้ยนะหมู่บ้านโบราณ
ที่เขาขุด ตรงควายนอนตรงนั้นแหละ
ไหนควายนอน
บอก
เนี่ยนะควายนอน
ตรงนี้แหละ นี่นะเขาขุดได้ แร่สำริดน่ะ
50 กิโลใช่ไหม
เขาว่า50 กิโล
โอ้ตอนนี้เป็นที่อยู่ของควายนอนเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลย
มันได้อะไร พระพุทธรูป ได้แถวตรงไหนไม่รู้
คุณตาแล้วมีพวกเศษอิฐไหมพวกเศษอิฐแตกๆไหม
ไม่มีหรอก
แล้วไอ้เศษทมอใบกรีมมีไหม
ไม่มีหรอก คนมันเป็นนาทำนาก็ไม่ค่อยได้กิน
อ๋อเพราะว่าข้างล่างมันเป็นหินใช่ไหม
อย่างพวกไถพวกอะไรผม ทางผมเคยไถเจอ
หายใหญ่ไหมครับ
สาวไถควายสมัยก่อน
มีกระดูกอยู่ข้างในไหมครับ
ไม่มีอะไรมีแต่ดิน
เอ๊ะแต่แปลกเนาะแถวนี้ไม่มีปราสาทเนาะ
ไม่มีหรอก
เครื่องปั้นดินเผาไฟไม่แกร่งได้ไง หนึ่งชิ้นเล็ก
ด้วยถ้าพระไม่มาเอาไป มีเยอะ มาเอาตั้งหลายทีนะ
ๆพระก็รู้ดีเนาะ เกลี้ยงเลย สดสดร้อนๆเพื่อนๆต้นมะค่าโมง เดี๋ยวดมก่อนสิ ใช่มันยังหอมอยู่เลย เมื่อกี้นะ มันดูที่ขุดสมบัติ ตอนนี้นะเป็นพยับแดดทั่วเลย แดดจะสั่นๆๆๆเหมือนในหนังทะเลทรายอะ แล้วก็มีศพของปู่ ทำให้ดู นี่ศพปู่ครับ กลับสู่สวรรคาลัย เป็นผู้ร่วมเดินทางในสังสารวัฏเช่นเดียวกัน ปู่เอ๋ย เอ๊ะวัวจะเล่นน้ำหรือเปล่าครับมันดื่มน้ำครับ ในแม่น้ำที่เน่าเพราะใบยูคาลิปตัส ปลูกยูคาลิปตัสเต็มสองฝั่งไปหมดเลยอย่างนี้ปลาวางไข่ไม่ได้นะเพื่อนๆ อันนี้เหมือนขนมปังหมาไหมเหมือนไหม เนี่ยอันนี้เห็นทุกที่เลยที่จะเป็นลักษณะเว้าแบบนี้นะ เพื่อนๆเห็นเนื้อแล้วก็สีของหินไหมจะไม่เหมือนอันเมื่อกี้นะ อันที่อยู่ในแม่น้ำอ่ะอันนั้นจะแบบเก่ากว่านี้มากเนี่ยแล้วก็มีรหัสแต่อันเนี้ยจะไม่ตรงนะเนี่ยเห็นไหม จะมีโค้งจะมีความโค้งมันไม่เฉียบคมแบบอันนั้นนะ แล้วร่องก็ไม่เหมือนกันด้วยความคมความเร็วของใบตัดนะ ตามที่คุณตาเล่านะแต่ก่อนปักไว้3อันนะเป็นเหมือนที่หุงข้าวของคนโบราณตามที่ท่านเล่าครับว่ามันอยู่ตรงนี้แหละไม่ได้ย้ายมาจากไหนหรอก โปรดอย่าพลาดติดตามชมคลิปหน้านะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ